Good morning เช้าวันที่ 3 บนเกาะหลีเป๊ะครับเพื่อนๆ วันนี้จะเป็นวัน day tour ของเรานะ จะไปออกทัวร์ดำน้ำข้างนอกครับเพื่อนๆ ซึ่งทัวร์ที่ผมซื้อวันนี้จะเป็นทัวร์ดำน้ำโซนนอกนะ แต่ว่าเพื่อนๆเห็นตาผมไหม มันไม่เท่ากัน เพราะว่าเหมือนผมจะเป็นตากุ้งยิงเลย ขอให้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับเรา ดูดิ วันนี้มันรู้สึกว่ามีขี้ตาเยอะแล้วก็ปวดตา <laughs> คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายในการเที่ยวไทยของเราแล้วก็ของเดนนี่นะเพื่อนๆ <sighs> เศร้า 1 เดือนเร็วมากๆ แต่ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะที่ติดตามกันมาจนถึงตอนสุดท้ายฮะ <laughs> คิดว่าพวกเราก็น่าจะเที่ยวด้วยกันทุกปีนั่นแหละ ก็ฝากติดตามด้วยนะ
Is it here?
No, I think this is people take the boat to back to the land or somewhere. ตอนเช้าแล้วแบบน้ำมันเหมือนที่โบรากายฟิลิปปินส์เลยนะเพื่อนๆ สีมันแบบออกฟ้าๆอยู่นะ ตอนเช้าๆเนี่ย นี่เรือที่เราจะไป
เดี๋ยวชื่อเรือโชคพัสวีนะครับ
โชคพัสวีอ๋อเป็น join group แต่ว่าคนไม่เยอะเท่าไหร่นะ ประมาณ 4 คนตอนนี้ ถ้าผมจองออนไลน์มาเพื่อนๆ คนละ 599 บาทนะ เป็นการดำน้ำโซนนอก ดูสีน้ำ ผมสะออนสีน้ำแหมเบิง มันงามอีหลีเด้อเนี่ยที่สวยเลย เหมือนเรือแบบลอยได้อะลอยได้แบบลอยกลางอากาศอะเพราะสีน้ำมันใสเกิน
เดี๋ยวผมไม่ไปนะ เดี๋ยวน้องเขาไปเองนะ
อะไร <laughs> He said that's the captain.
That's the
<laughs> The captain
so
who drive the boat.
ah that's
<laughs>
give me that.
วันนี้มีผู้ช่วยเพราะว่าโรงเรียนปิดด้วยไง ก็เลยพามา
His assistant because of school close.
Ah, school closed.
<laughs> Yeah,
Is it holidays?
maybe. Oh, today is Saturday.
Maybe. You don't know?
Today is Saturday.
Ah, yeah.
ดูสีน้ำดิ ให้ดูสีน้ำ มันเอียงว่ามาก มันโคตรสวยเพื่อนๆ ครั้งหนึ่งอยากให้มานะ มันไกลก็จริงแต่ว่ามันคุ้มค่านะกับการเดินทางอ่ะดูดิ สวยก็คือสวยนะสไตล์ผมนะเพื่อนๆก็น่าจะรู้นะ ถ้ามันไม่ว้าวจริงผมก็ไม่พูดเยอะขนาดนี้นะ ดูดิ ดูสีดิ ดูสีดิ เอียงมาก Oh my gosh คือ3 ปีที่แล้วที่ผมมาหลีเป๊ะเพื่อนๆแล้วมันมาช่วงมรสุมอะซื้อทัวร์แบบนี้ไปแล้วอ้วกแตกบนเรือเลย เพราะว่าคลื่นมันแรง แล้วก็ฝนตกด้วย สรุปว่าเวียนหัวแล้วก็อ้วก แต่ครั้งเนี้ยน้ำมันนิ่ง แล้วก็ทะเลสวยอากาศดีฮะ แค่มาถึงฤดูอ่ะ มันก็แบบสวยแบบเนี้ย ว้าวมาก
Oh my god, what is that?
I just say the wave is not high.
Yeah.
Yeah, it looks scary. Look.
Yeah. <laughs>
<laughs>
Oh my god.
Oh my god เพิ่งพูดว่าคลื่นไม่น่าจะแรงนะ แต่พอออกมาแล้วแบบลมมันแรงว่ะเพื่อน
Okay, where is the life jacket? <laughs>
Here, above your head. Just in case. <laughs> Just in case.
Yeah, just in case I need a life jacket.
<laughs> เพราะว่าข่าวเรือคว่ำเรือจมบ่อยเหมือนกันนะที่ไทยเพื่อนๆกระบี่ภูเก็ตแบบเนี้ยเรือจมบ่อยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นใครที่ว่ายน้ำไม่เป็นเวลาขึ้นเรือแบบนี้ก็มองหาเสื้อแจ็คเก็ตไว้ แล้วก็จับให้แน่น ทางที่ดีก็คือสวมไว้ดีกว่า
<laughs>
For her safety. For her safety.
For my safety.
<laughs>
Oh my god. <laughs> Oh,
It's better. Yeah.
yeah. I thought it was going to be like something quiet. Okay.
Because in front of the beach, it seems like the wave is really quiet.
Yeah. Woo.
นี่คือเรามาซื้อทัวร์ดำน้ำหรือว่า มาซื้อทัวร์เล่นเครื่องเล่น
Oh my god, oh my god. Oh my god, oh my god, oh my god.
เมื่อกี้เรือแบบเหมือนจะคว่ำเลยเพื่อนๆ Oh my god. แต่คือตัดภาพไปดูน้อง น้องแบบไม่กลัวเลย <laughs> She not scared at all. <laughs> ตอนนี้เรือน่าจะมารับผู้โดยสารอีกคนหนึ่งนะเพื่อนๆ สวยมากดูสีน้ำ ดูสีน้ำ Oh my gosh บริเวณนี้น้ำมันตื้นนะ มันสามารถเห็นทรายมาได้ ว้าวดูดิ พอเข้ามาใกล้ๆชายหาดอ่ะคลื่นมันไม่แรงนะ แต่ว่าอยู่กลางทะเลอ่ะคลื่นมันจะแรงมาก โอ้โห เมื่อกี้ก็คือเปียกปอนหมดแล้วโคตรสวยเลย ว้าว จริงๆ หาดตรงเนี้ยที่อ่านเมื่อวานนะมันติดอันดับ 6 นะผมจาก 20 หาดทั่วโลกนะ เป็นชายหาดที่สวยที่สุด ก็สวยจริงๆอ่ะ ดูดิ ยิ่งมาช่วงเนี้ยน้ำโคตรดี โอ้ my god อยากจะแบบกระโดดน้ำลงไปเล่นตอนนี้เลย ตัวเล็กว่ายน้ำเป็นไหมว่ายเป็นเหรอ จริงเหรอ กระโดดได้เลยเหรอ ว้าว เก่งจัง
เสี่ยวเรือมันมาชน
<laughs> หินซ้อน เกาะหินซ้อนอ๋อมันก็ซ้อนกันจริงๆแบบนั้นนะมันขึ้นไปซ้อนกันได้ไงเนาะดูดิ
You.
Amazing โอ
Whoa.
้
Again?
<laughs>
<laughs>
ตอนนี้เรามาอยู่บริเวณเกาะไม้ไผ่เพื่อนๆเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของการมาดำน้ำดูดอกไม้ทะเลฮะ แต่ว่าเมื่อกี้มีเพื่อนร่วมทริปเขาบอกว่าเขามาครั้งที่แล้วเขาเห็นงูทะเลตรงนี้ด้วย
How is the water? Cold? How is the water? Nice.
เดี๋ยวเราลงไปดูฮะว่าเราจะเจออะไรบ้างข้างล่างทะเลก็ขอให้ไม่เจองูแล้วกัน ไม่เจออะไรที่เป็นอันตรายแล้วกันนะเพื่อนๆ
Thinking about what we've been through. The world can be a lonely place. Baby, I'm so glad that I found you. Now I got someone to embrace.
ก็โดยรวมโอเคสวยอยู่ดอกไม้ทะเล แต่ถ้าเป็นพวกปลาอะไรมันก็แบบ ก็พอประมาณหนึ่ง แต่ถ้าใครอยากดูสัตว์น้ำใต้น้ำที่แบบ Amazing มากๆ ไปย้อนดูคลิปกาลาปากอสของผมนะฮะ ก็คือมีทั้งแมวน้ำเพนกวิน อะไรอีกอะ
People know Ayutthaya.
ตัวอะไรอีกอะ
Ayutthaya.
แมวน้ำเพนกวินเต่า
Ayutthaya.
เต่าคือเยอะมากแล้วแบบเต่าตัวเท่าแบบโอ้โหเบ้อเริ่มอะเพื่อนๆ ก็ไปดู <laughs> มีโลมามีวาฬเพชฌฆาตด้วย <laughs> เพื่อนๆ เดี๋ยวจะมาให้ดูหาดลับนะ ตรงนี้อยู่บริเวณเขาเรียกว่าเกาะอานันต์ เกาะกำนัน แล้วชายหาดมันจะเป็นชายหาดเล็กๆแบบเนี้ยอยู่นะ นี่ แต่คือให้ดูสีน้ำข้างหน้าเชเดน
This is amazing.
How is it?
I can't believe. Look at the sand.
Right?
Look at the color of the water.
The sand is the white color and the water.
Oh my God.
Oh my god, this is
This is paradise.
unreal place. Oh my gosh.
This is crazy.
It's super super beautiful. เพื่อนๆมันสวยมาก สวยมาก ต้องใช้เสียงสองไม่พอ เสียงสามเสียงสี่หาโทนกัน สวยมาก <laughs> มันสวยมาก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 โอ้ my god ไม่รู้จะหาคำไหนมาบรรยาย ดูน้ำดิ เดนนี่ก็คือ stun You now speechless. Speechless, right?
I'm speechless.
Oh my god. มันสวยมาก
It's crazy. Oh my god.
โคตรสวยเลย สีน้ำแบบอันดับหนึ่ง <laughs> ตอนนี้คือตรงเนี้ยสวยมากว้า
Looks like Seychelles or maybe Maldives or
That's why I understand now. Some people say Maldives Thailand.
yeah.
It is.
Now they're right.
It is. Oh my god. น้ำสวยเลยขนาดนี้
น้ำมันตัดเป็นสองสีมันสวยด้วยเพราะว่าดำๆนู่นมันจะเป็นพวกปะการัง
เออ
แล้วก็
สวยมาก
เขียวๆเนี่ยมันจะเป็นทรายหมดเลย
ช่วงนี้เหรอที่มาเที่ยวสวยๆมกรากุมภาไหมฮะ
ใช่ใช่
อ๋อ
ช่วงนั้นจะเป็นพายุ
มกรากุมภาพายุเหรออ้าว
มันช่วงนี้มันไม่ค่อยแน่นอนบางทีมันเป็นมั่งบางทีมันไม่เป็นมั่ง
โอเค
ว่ามันจะมีสองที่นะศูนย์นอกอ่ะที่ว่าถ่ายรูปสวยอ่ะจะมีเกาะลอกอยเหมือนกันพี่เคยมายังลอกอยอ่ะถ้าเกิดน้ำลงอ่ะมันจะเห็นสวยกว่านี้เพราะว่า
อ่า อ่า
มันจะตัดมันจะมีหาดให้เราถ่ายรูปได้ไง
ผมเคยมาผิดฤดูแล้วแบบไม่สวยไม่ประทับใจเลยแต่มาครั้งนี้สวยมากมีนาช่วงมีนาสวย
ใช่
พ่อ
มาก
มันติดได้มา
เกาะลอกอยอ่ะจะเป็นวิวถ่ายรูปก็ที่สวยอันดับหนึ่งเหมือนกันอ่ะตรงนั้น เพราะว่ามันแบบว่าถ่ายลงทะเลเลยอ่ะ
อ๋อ ครับ
มันจะตัดเป็นสองสีมันจะมีสีดำกับสีเขียวเนี่ย
อืมดูดิ In the camera, oh my god, oh my god,
Crazy. <laughs>
crazy, oh my god มันใสจะแบบเราอยากดื่มน้ำเลยอ่ะมันใสจะแบบเหมือนไม่ใช่น้ำทะเลอ่ะดูดิความใส
ปึ๊ก
ไหนโชว์ว่ายน้ำหน่อยโชว์ดำน้ำ <laughs> อันนี้เด็กเรือเด็กเรือของเรา <laughs> Oh my god เพื่อนๆมันใสดูดิเหมือนน้องแบบลอยบนอากาศอ่ะเพราะมันใสเกินน้ำมันใสเกิน <laughs> น้ำมันใสมากว้าว Amazing Amazing มาก
พี่ผมเคยตกปลาหมึกได้เหรอ
จริงเหรอ
สองตัวเลยพี่
ไหนโมซิทำอะไรได้บ้างตกปลาหมึก
ตกปลาหมึกตกปลา
อะไรอีก
พาลูกค้าดำน้ำขับเครื่อง
ฮะ เคยเห็นฉลามไหม
เคยปลาวาฬเลย
จริงเหรอปลาวาฬเหรอ
ปลาวาฬผมก็เคยเห็น
ว้าคือ reaction ตอนที่ผมไปโบราคายฟิลิปปินส์ใช่ไหมตอนที่ผมมาเห็นทะเลเห็น beach ชายหาดครั้งแรก reaction ผมก็แบบนี้ตอนมาเห็นหลีเป๊ะบ้านเราตอนนี้มันเกินนั้น <laughs> มันแบบเอียงมากๆเกินคำว่าเอียงมากๆอ่ะเราจะพูดว่าเอียงวะมาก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 เหรอมันเกินอ่ะมันสวยมากเพื่อนๆอยากให้มา สวยจริงสวยจริง ตอนนี้เรามาถึงบริเวณเกาะรอกอยเพื่อนๆก็ยังสวยอยู่ดีดูดิ แต่ละเกาะแต่ละหาดที่เรือไปจอดอะสีน้ำก็คือเป็นแบบนี้เลย สวยมาก เหมือนตรงนี้เขาจะให้ขึ้นไปดูวิวข้างบนนะฮะขึ้นไม่สูงมากเนี่ยตรงหินตรงเนี้ย หินตรงเนี้ยฮะ ไม่สูงไม่น่าจะเหนื่อยอะ เสร็จแล้วเราก็จะไปกินข้าวที่เกาะดงอ่าวลิง คือผมสะออนออนซ่อนไหมมึง มันสวยมาก Guys, for foreigner fans, if you see this video, you must come to this island in Thailand. Look, it's crazy. It's beyond beauty. นี่คือวิวที่ได้จากด้านบน ก็จะเห็นสีน้ำอะไรที่แบบชัดเจนมากกว่าเดิม ฮะ โหโหอันตรายเหมือนกัน แต่เราไม่กลัวฮะ ดูดิเพื่อนๆดูสีน้ำ มองไปเหมือนทรายแบบมันเป็นชายหาดใช่ไหมแต่จริงๆมันเป็นน้ำอ่ะแล้วดูเหมือนเรือมันลอยได้อ่ะ เหมือนเรือแบบลอยอยู่ในชายหาดอ่ะ Amazing โคตรสวย โอ้ ไทยแลนด์ เข้าใจแล้วว่าทำไมพูดถึงไทยแลนด์แล้วต่างชาติเขาจะคิดถึงทะเลคิดถึง island บ้านเราเนาะ ก็มันเป็นซะอย่างเงี้ย ก็มันสวยแบบเนี้ย อันนี้ไม่ได้อวยนะไม่ใช่ว่าเป็นคนไทยแล้วอวยบ้านตัวเองนะแต่คือมาถูกฤดูแล้วแบบมันสวยจริงๆเราก็แบบ <laughs> กัปตันน้อยของเราหิวข้าวละหิวข้าวใช่ไหม
กินแล้วครับกินหมดแล้ว
<laughs> กินแล้วเหรอ <laughs> กัปตันน้อยเมื่อกี้บ่นหิวข้าวกินแล้ว
พี่หิวทนไม่ไหวจริงๆ
ขวดเราตก หิวจนทนไม่ไหวเลย
ใช่ครับ
แอบกินก่อนลูกค้าละ <laughs> He said he's so starving, so he already ate. <laughs>
นี่ผมกินข้าวแล้วก็อิ่มเลย
อิ่มเลย
ใช่
ตัวเล็กนิดเดียวเนี่ยกินเยอะแค่ไหนเชียว
ประมาณ 2,000
2,000 2,000 อะไร
2,050
2,050 2,050 อะไรเนี่ยพี่งงไปหมดละวันนี้เราหยุดใช่ไหม
ใช่ครับ วันนี้ครูบอกว่าจะไปไหนก็ได้ไปกับพ่อไป เกาะกะก็ได้ครับ
เรียนอยู่ป.ไหนครับ
ป.1 ครับ
ป.1 มากับพ่อบ่อยไหม
มาตอนปิดเทอมครับ
ปิดเทอม
วันเสาร์วันอาทิตย์นี่แหละ
โตขึ้นอยากเป็นอะไร นักตีกลอง
ไม่
อยากเป็นอะไร
ทหารเรือ
ทหาร ไม่อยากเป็นครูไม่อยากเป็นหมอเหรอ
ไม่
ทำไมอยากเป็นทหาร
ทหารดีกว่า
<laughs>
บายบาย
จ้า
บาย
<laughs> อันนี้คือข้าวกล่องที่เขามีให้นะเพื่อนๆ ระหว่างมาทัวร์ คนขับเรือบอกว่าให้ไปนั่งกินบริเวณที่มีเจ้าหน้าที่ เพราะว่าเขาจะคอยไล่ลิงให้ ไม่งั้นมันจะแบบมาขโมยของอ่ะ เหมือนมองมาจากเรือเมื่อกี้มัน attack people อ่ะ ลิงน่ากลัวมากเลย
ระวังดีๆนะครับ
ครับ
ระวังข้าวด้วยพยายามเดิน
คุณซัน ผมช่วยถือ
โอเคขอบคุณครับ
อ้อมด้านล่างนิดนึงนะครับ
He said please walk like along the beach because of the monkey. ขอบคุณครับ มันโยนกล่องข้าวลงมา นี่อาหารของเรา ผมต้องถือกล้องไว้นะ กลัวมันมาฉกกับเพื่อน
ก็จะเป็นการกินข้าวที่น่าตื่นเต้นนะ
ๆระแวงมาก
<laughs>
This is new experience eating in the water
Exactly.
because of
Monkey.
monkey. เมื่อกี้มันได้ถุงอะไรไม่รู้อ่ะ
He just stole the food of that guy.
Yeah. เมื่อกี้นักท่องเที่ยวโดนขโมยถุงขนมไปละ No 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 ผมถ่ายให้ดูแต่ว่าก็ห่วงความปลอดภัยตัวเอง กลัวมันแบบวิ่งมาฉกข้างหลังเพื่อนๆเพราะว่าเรามีกระเป๋าแบบนี้ด้วย แต่ดีๆไม่ต้องเอามาดีกว่านะ ต้องมีศิลปะด้วยอะขนาดปาดแตงโมอ่ะ
แล้ว
ทำได้ไงอ่ะ
แล้วผู้ชายทำด้วยนะ
อ้าว
อืมหวาน
หนึ่งสองสาม
ได้ไหม
สุดยอดเลยครับ
<laughs> กัปตันน้อยของเรา
หลับสบายเลย
นอนหลับ <laughs> กัปตัน
โอเคครับเช็คสัมภาระยังครับพี่
<laughs> เรียบร้อยคร
โอัเค
บ
Yeah, we will watch the sunset from here and
เอา
<laughs>
then
พี่ลงที่นี่ด้วย
ครับผมแต่ขอลงที่นี่เพราะดูพระอาทิตย์ตก
ใช่เพราะว่าพระอาทิตย์จะตกฝั่งนี้ฮะ
after.
ครับ
Bye bye.
ครับ
ครับ
ไปทางนู้นเลยใช่ไหมครับ
เนี่ยจะมาแถวๆนี้ฮะ
บาย
<laughs> มาดื่มเบียร์ด้วยกันที่โซดีแอกก่อนก็ได้
โอเคโอเค กี่โมง
<laughs> นี่ฮะ ตอนนี้แหละ เดินไป
เอาเลยเหรอเอาไปไปไป
ใช่ <laughs> Let's get some drink.
Yeah. I don't even know how to define what I'm doing in life. I can just say I
Give me a reason to get out of bed. I need a minute to think, or maybe Too. 'Cause yesterday I lost control and said some things I felt that
ตอนนี้เวลา1 ทุ่มนะฮะเรามากินดินเนอร์ที่ร้านเดิมวันแรกที่เรามา So today will be our last day in Thailand, Danny.
Yeah, this is the end.
Last day and last meal and last place.
No. <laughs>
So we're gonna separate because Danny will go to
Yeah. Malaysia.
Malaysia and I need to separate with her because yes,
Yeah. It's already 1 month.
it's already 1 month.
Yeah.
Yeah, so this will be the last scene and yeah, last meal together.
Yeah. It was super cool.
Oh, that's so sad. It's really fast.
I love, love, love my trip in Thailand. And this time I can confirm Thai people can smile.
Yeah, and <laughs> yes, because as she see many people smile to her.
<laughs>
And yeah. So people want to know, I think, do you like Thailand now?
I like Thailand. I love Thailand now. Now it's different. Now it's better.
<laughs> It's better.
Yeah, it's better.
It's different with the first time you came here.
Totally, totally, totally. But it was because I was traveling with you. So you see people when you're traveling with the local people,
Yeah.
always better.
So
So thank you, Sunny.
you're welcome.
<laughs>
10 out of 10.
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ 10 out of 10.
<laughs>
How many point you give for this trip?
How many?
10 out of 10. How many point you give for this trip?
9 over 10. <laughs>
<laughs> What is minus one?
The minus one, the food. I ate too many Thai food.
The food?
It was good, but at one moment I was like, I was sick. And I was like, oh my God, I can find another food. That's what's the only one. But overall, it was 9 or even 10 on 10.
Maybe you already gain weight 1 or 2 kilo, I think.
I'm pretty sure that I have 2 kilo more. <laughs> I have now a big belly.
Okay, yeah. So we're gonna eat now, and yeah, it's our last trip together. So sad.
Yeah. Yeah.
Bye bye, people.
Bye bye.
Bye bye, Thailand.
<laughs> Bye bye, Thailand. I want to come back. <laughs>
Cheers.
Cheers.
Okay, I will wait over there.
Yeah, you can over there. Okay.
Ah, last huh?
Perfect.
Have a safe trip.